สวัสดีครับ อ่า พอดีวันนี้ผมจะมาทำไอตัว Phishing เว็บ เว็บไซต์นะฮะ โดยใช้โปรแกรม Beef นะฮะ ซึ่งผ่านโปรแกรมของ Kali Linux นะฮะ เอาไว้ใช้ทำงานนะฮะ นี่คือการ Phishing เนี่ยก็คือคล้ายๆกับเหมือนกับไอ เอ่อ ก็ตรงศัพท์นะฮะ Phishing ก็คือตกนะฮะ นะฮะ ตกปลาตกเหยื่อนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเหยื่อจะหลุดหรือเปล่า แต่ถ้าใช้ Beef เนี่ยผมบอกตรงๆว่ามัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เหยื่อหลุดประจำนะฮะ ทางที่ดีก็ใช้ EtherCap นะฮะ EtherCap มันจะเป็นวิธีการแบบว่า ถ้าสมมติว่าเหยื่อติดแล้วอย่างเงี้ยฮะ เราใช้ Explorer ขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ อ่าฮะ Meta Explorer ขึ้นไปแล้วก็เราก็สามารถเห็น อ่า มันสามารถเหยื่อ เหยื่อจะติด ติดนานเรานานเลย แต่วิธีการเนี่ยมันต้องใช้ อ่าฮะ มันต้องใช้ command นะฮะ ก็คือว่าต้อง ใช้คำสั่งนะฮะ ของ Linux นะฮะ ใช้คำสั่งของ Kali ฮะ เพื่อให้มันทำงานนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรา แต่ทีเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันง่ายอะฮะ มันง่าย ไอ้วิธีการใช้ ไอ้ตัวซอฟต์แวร์ใช้ tool ของ Beef เนี่ยมันง่าย แต่ถามว่ามันได้ผลไหม มันก็ได้ผลนะฮะ แต่เหยื่อจะหลุดไปก่อนอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาทดลอง เรามา ทำให้ดูกันนะฮะ ว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ ตอนแรกเราก็ command ก่อนนะฮะ เราก็ต้องเข้าศัพท์ของ Beef ก่อนนะครับ
อันนี้ ทำไรอ่ะ
ครับ ทีนี้เราก็เข้า Beef เลยฮะ ก็รอโหลดนิดนึง นะฮะ ทีนี้เนี่ยมันจะให้มานะฮะ เป็น เป็น hook เนี่ยฮะ hook กับ U เอ่อ ยู ไอ panel นะฮะ นะฮะ hook นี่ก็คือแบบว่าให้เหยื่อ ติดนะฮะ นะฮะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ฮะ เราใช้ ยู ไอ panel แต่ตรงนี้เนี่ยเราใช้ หนึ่งสองเจ็ด นะฮะ อันนี้ผมก็ลอง อันนี้คือหน้า panel ของเรานะฮะ หน้า panel ของเรา หน้า panel ของเรา หน้า panel ของเครื่องของ ตัว Phishing นะฮะ เราจะลองเข้าไป ผมลืม start gateway แน่เลย ครับ ต่อไปก็นี้ก็หน้าเว็บก็สตาร์ทขึ้นมาฮะ ผมลืม start Apache นะฮะ นะฮะ อ่า ทีนี้เนี่ย username นะฮะ beef นะฮะ b e e f นะฮะ b e e f นี่เข้าไปปุ๊บนะฮะ อันนี้ออฟไลน์อยู่หนึ่งศูนย์สี่ก็จะเป็นเครื่องเหยื่อที่ออฟไลน์อยู่นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย เราก็มาดูตรงของเหยื่อนะฮะ ของเหยื่อปุ๊บนะฮะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะให้มานะฮะ นี่นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าจะให้เหยื่อมันติดนะฮะ อ่าฮะ ดูซิว่าเหยื่อ ถ้าเหยื่อเข้ามาที่ ยู อาร์ แอล ที่เราต้องการนะฮะ มันก็จะ มันก็จะขึ้นนะฮะ อ่ะพอดีผมก๊อปผิดแป๊บหนึ่งนะฮะ ก๊อป location ผิด หลังจากที่เรา copy location ตรงนี้มานะครับ ตรงนี้ฮะสำหรับแบบให้เหยื่อเข้ามาติดนะฮะ copy location ครับ copy link นะฮะ วางลงไป ทีนี้เนี่ย ก็เหยื่อก็จะเริ่มติดนะฮะ อือฮึก็จะเป็น web browser นะฮะ ตรงนี้เห็นไหมฮะว่ามันออนไลน์แล้วฮะ เห็นไหมฮะ อ่าฮะ เหยื่อออนไลน์แล้ว ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่า อ่า ผม ผมใช้คำสั่ง อ่า สมมุติว่า อืม ไปที่โซเชียลนะฮะ ผมใช้คำสั่งว่า อะไรดี อืม ใช้คำ Google ของ Phishing ไหมฮะ จริงๆมันทำได้หลายอย่างนะฮะ นะฮะ อืม สมมติว่าผมใช้คำสั่ง เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมต้องดู ไอ พี ของเครื่องก่อนนะครับ ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์ฮะเราก็ใส่ ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์ของตาลีนะฮะหนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะตรงนี้เราก็ใส่เป็นหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ก็ เอส คิว นะฮะพอ เอส คิว ไปปุ๊บเนี่ย พอ เอส คิว ไปปุ๊บเนี่ย common นะฮะ common มันยังไม่ขึ้นอะไรฮะแต่ถ้าเป็นเหยื่อเหยื่อติดแล้วอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นหน้า Google แต่จริงๆ คิว แอล ข้างบนมันไม่มีก็คือตรงเนี้ยหน้า Phishing ที่ทำให้คนที่ทำให้คนอื่นนะฮะเสียตังค์เสียเงินเสียทองไปเยอะแล้วอย่างเงี้ย นะฮะอาจจะเป็นหน้า Apple หรือว่าหน้าอื่นๆเงี้ยฮะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าผมถ้าใช้จริงเขาคงเขาคงไม่ใช้ตัวนี้คงคงใช้พวก Ettercap นะฮะ อ่าฮะ พวก Ettercap หรือไม่ก็พวกไอตัวของ Phishing ตัวอื่นมากกว่านะครับอ่าฮะ อันนี้สมมติว่าผมใส่ไป อ่ากร at gmail dot com นะฮะ password ใส่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับใส่ in ปุ๊บนะฮะ ใส่ in มันก็ขึ้นเป็นหน้า Beef อย่างเงี้ยฮะอ่าฮะหน้า Beef ทีนี้เรามาดูเห็นไหมฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะว่า username password จะขึ้นมานะฮะ Beef คือการทำหน้า phishing คือตัวเนี้ยก็ลองให้อีเมล ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะใช้เป็นพวก Gmail หรือว่าไอ้พวก Hotmail อะไรก็ได้ครับเราก็สร้างหน้าขึ้นมานะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าถ้าสร้างสร้างตัวนี้นะฮะ หมามันจะเห่าทำไมเนี่ย นะฮะ สักครู่นะครับ โอเคฮะหมามันเห่าฮะหมาที่บ้าน โอเคทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าอ่าผมทำหน้า phishing เป็นแบบพวกอ่า พวกหน้า Hotmail Facebook อย่างเงี้ยฮะหรือหน้า มันบัญชีอย่างเงี้ยฮะมันก็จะสามารถรู้ password username เขาได้นะฮะ อือฮึ คือเราจะใช้หน้า phishing หน้าอื่นนะฮะ อ่าตัวของ Beef เนี่ยมันใช้ งาน คู่กับไอ ตัวของ ของไอเนี่ยฮะ อ่าของ Phishing Phisher นะฮะ Phishing Phisher อ่ะฮะแล้วก็ใช้เข้ากับ Exploit นะฮะคู่กับ Exploit นะฮะ Meta Exploit นะฮะเป็น Social Engineer ตัวหนึ่งก็เราก็เอามาใช้งานได้นะ มันก็ทำงานได้ครับ อ่าแต่อันนี้ผมจุดอ่อนของมันก็คือไอตัว Beef เนี่ย สมมติผมปิดไป อันนี้ถ้าเราไม่ได้นี้ถ้าเราใช้มันเดี่ยวๆนะ ถ้าเราใช้มันเดี่ยวๆไม่ได้ผ่านไอ้พวกไอ้ตัวของ ทูของตัวอื่นที่ใช้ร่วมกันนะฮะอ่ะฮะ <laughs> ถ้าสมมติว่าผมเข้าหน้าอื่น อ่าฮะ เดี๋ยวมันจะออฟไลน์ อ่าฮะ หน้าอื่น อ่าฮะ จะไม่ติดละ สักพักออฟไลน์แน่ฮะ อ่าผมปิด <coughs> ถ้า common แล้วแล้วผมลองส่งไปอีกครั้งหนึ่งไม่ไปละ เห็นไหมฮะออฟไลน์แล้ว มันติดได้ไม่ยาวฮะติดได้ไม่นาน ดีไหมมันก็ผมว่ามัน มันได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวอะผมก็ว่าเขาไม่เข้ามาในที่หน้าของหน้าที่เราหลอกไว้อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยแต่เราก็ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องรีบอะ รีบให้เขาแบบ phishing เออรีบให้เขาติดเนี่ยฮะติดเหยื่อของเรา นะฮะก็เหมือนตกปลานี่แหละผมว่า <laughs> โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาทำ phishing แบบ EtterCap นะฮะอ่าฮะ EtterCap จะยากกว่านี้นิดนึงนะฮะ ก็ต้องลองทำกันฮะอ่าฮะลองไปหัดทำกันดูนะฮะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ